สวัสดีครับ ร้าน City Bike ครับ วันนี้พามาชมชุดขับขั้นเทพครับ ต้องบอกเลยว่าสายไต่เนินสายไต่เขาถูกใจสิ่งนี้แน่นอน โดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถพับรถล้อเล็กนะครับ ถามว่าทำไมครับ แนะนำชื่อก่อนครับ ชุดขับ microSHIFT ครับ รุ่น ADVENT เก้า Speed นะครับ เฟืองเนี่ยจะให้มาเป็น สิบเอ็ด สามสิบแปด ที เลย ต้องบอกว่า สามสิบแปด ที เป็นเฟืองที่ใหญ่มาก พร้อมจะไต่เขาทุกเนินทุกลูกในประเทศไทยครับ แล้วที่สำคัญตีนผีตัวนี้ของ ADVENT เนี่ยเขาเป็นตีนผีขาสั้นแบบย่อยกขึ้นมาให้พ้นจากพื้นด้วย คันนี้นะครับทางทีมงานเราเนี่ยได้ทดสอบกับรถขนาด สิบหก นิ้ว สามศูนย์ห้า ครับเอาอยู่ไหม เอาอยู่ครับ แล้วก็ตีนผีเนี่ยเสยพ้นพื้นนะครับ เท่ากับว่าล้อที่เป็นขนาด สิบหก นิ้ว สามสี่เก้า สิบแปด นิ้ว ยี่สิบ นิ้วขึ้นไปใส่สบายแน่นอนครับ และก็ใส่ได้ด้วย สำหรับใครที่ทำจาน สอง ชั้นไม่ได้ ปั่นได้แค่ชั้นเดียว เช่น Dahon Root Dahon Mill ก็มาใส่เป็นชุดขับตัวนี้ได้เลยครับ แต่วงเล็บนิดนึง ถ้าหางหลังเนี่ย slope ลงมากเกินไปเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนจานหน้าเป็นใบเล็กหน่อยนะครับ โอเค อยากติดตั้งเข้ามาเลยครับ City Bike จัดให้ครับ